สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เกี่ยวของเฮาพอแดดบ่มีมันก็เจ๊งแล้ว
สบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอน พ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เกี่ยวข้าวตัวเองพี่น้องมื้อแรกแหกมาน
มาเด้อพี่น้อง
ไปตาฝนสิตกแต่พี่น้องลงหน้าตัวเองผัด
สบายดีเพื่อนพี่น้องเจ้าขาวเจ้าคล้องมันเนี่ยมืด
ลงหน้าเจ้าของครับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ทึบอยู่
คือคึมๆ
ลงหน้า
ตก
เนาะ
เจ้าของ
บ่จัก
เกี่ยวข้าวตากฝนโลด
เป็นตาฝนสิมา
ดำหน้าเฮามันตลอดแล้วเนี่ย บ่มีแสงแดด นี่พอปานนั้น
ดำนาแถวนี้ฝนตกลิ้นได้
หอแปดคนสิตกห้ำ
ฝนตกลิ้นหากอันดูดน้ำใส่
มือตะกี้แค่นี้เขาตกลิ้นดูดน้ำ ว่าที่เกี่ยวกับสิตกลิ้นอีก
เนี่ยมันลิ้นแล้วนะ นะลูก
เกี่ยวตอนเช้ากู้ตอนเพลเป็นอะไร
เออ
ปลูกบ่ได้นะพ่อ หมาเขายังบ่
หมอคือไปตากอยู่ลานมันแห้งอยู่ลานคือไม่เช้า
ของอันเขาปลูกเฮ็ดเลยของมันใหญ่
ว่านี่กูเห็ดบ่มีผู้กองกูหยัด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 ลงหา
อะปือ
เต็มร้าน
อะปืออะปือ พาน้องแทนลงมาลุยแต่เช้าเลยพี่น้องมัน
ตอนค่ำได้รถที่ถ่ายเห็นจะคนค้นกันฉะนั้นอยู่ว่า
เอาไม้ไปนะแม่เกี่ยวนะ
ดึงของกันเนี่ย
ไปเรียง
เดี๋ยวเฮากะสิหนีน้องแทนไปเที่ยวตลาด
จากตรงนี้
ไปซื้อปลาทูมาให้พ่อน้องแทนกินกับข้าว
โอ้ย
ลุงกับน้องเคยบ่กินปลาทูหากินปลากระป๋อง
ตำบักหุ่งทอดไข่ดีกว่าได้บุ
เนาะลูก
ตำมะฮุ่งทอดปลาทู
อืม
แม่งเฮ็ดหยังใส่เดี๋ยวนี้
ล้างหน้า
โย เมนูก็บ่มีบ่ในสมอง
บ่มีเมนู นางเว้าแล้วว่าบ่มีหยังเฮ็ดกินเด้อว่าซั่น
ไก่ฮะนะ
หัก
หูมีหยังเจ้า
นางยังล้างหน้าอยู่
โย จับปิโตเลย จับก็จับยากใส่อยู่
เกี่ยวนะแม่ใหม่
เอาไม้เกี่ยวนี่ ไปสิยื่นเฮ็ดหยัง
มีเกี่ยวว่า
ฮะ
มีเกี่ยวจะเสียสละให้
โอ้ยไปเอามือดึงไปเอาเกี่ยวอยู่เทิงพวก
มันบาดมือใดขึ้นเอาอยู่เทิงหัวผานะ
เกี่ยวในพาน่ะ
ไป
ข้างหัวขันไดนั่น
อ้าวหมดแย้มพันมาหยังอ่ะน่ะ เบิ่งนะพี่น้อง
กางเกงพี่น้อง กางเกง กางเกงแยม
จอดขามันขึ้นบ่คืออะไรขาบ่บาดนั่นเลย
เออ
ยังแทน
ยังลูก
นอนกำลังเซ็
มึงทำไปยังจังหายกลางคืน บอกอามาไปยังจังหายกลางคืน พี่
น้ำอยากอยู่กับพ่อบ่ลูกคันเข่าแน่นี่นะ
มึงทำอยากอยู่กับพ่อบ่ลูกกันข่าวแนวนี้นะ
แต่แมงพ่อลงวงลงมาอยู่
บ่เกิน2 วิ เมื่อวานยังเอาน้ำขึ้นไป
บไหวแล้วตัวนั้นเนี่ย เฮ็ดนางวันนี้ก็ต้องได้ตีบ่เคยแนวนี้ก็
ตาเอ๋ ตาเอ๋
เออขอพูด
ตาเอ๋ ตาเอ๋ พุยเมียเจ้าเฮ้ย ตาเอ๋มึงห้ามลงมาเกี่ยวเขาบ่ลูก บ่ ลงมาเกี่ยวเขาบ่ เฉยๆ
อ่ะถูหญ้าดูลูกถูหญ้าดู ถูหญ้าเอ
ของเฮายังไข้ได้
โอ้
เอลายลาย
บ่มีห่วงได้อันนี้นะ
ยังรัก
ลายลาย
ตึง ติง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 
ลายลายถูหญ้าถูหญ้า
กระตุกแล้วพอแล้วพอแล้วมัน
เฮ้ยย่านะไหม
อะตะนงเนียงดูลูกตะนวงเนียงอะตะนวงเนียง
สี่กรัม สี่กรัมหากรัมใส่รถของเฮาน่ะเกี่ยวเบิดละบัด
พ่อใหญ่พามนะบ่ได้เกี่ยวเขาดอกพี่น้องเอ้ยมัวแต่หยอกล้าน ผู้ยืนอยู่ยืนโฆษณาอยู่
โอ้ฟาร์มบ่อยากไหวอยากเป็นวิน มันแดดแห่งตายลงคะแนนเนี่ย
บ่แดดแล้วมันดี มันเลือกหญ้า
เขาตัวเองเขาบอกเห็นสิ
แม่งก็สร้างมันคันแนวนี้น่ะคันแม่นจะตกน่ะ
เอาอีกแล้วตัวเอ้ยรถผู้ห่วงผู้คอนี่ไหน
ลำแมงมันเด้อท่าน
หลัดมันมันลูกหลัดแมงมัน โอ้ยทงตีดเปื้อนเบิดลูก
ยายจอย
บ่ได้เอาเกิบลงมา
ย่านผีบ่ ย่านผีเต เกี่ยวเข่ากูเดียวผีหลอกเด้อ
ไม่ยากนั่งว่ะเจ้าจ้อยน่ะเกี่ยวเขาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าไอ้บอย
จ้างผู้เดียวมื้อนี่
จ้างผู้เดียว
กำเข่าใครเด้ ของต้นบ่
โอ้ยของเฮาหาก็ได้กำเดียว
แล้วให้หนึ่งแล้วมาพี่เด้อดองแทน
ห้องอัตลานพี่น้องเอ้ยพอพามจังได๋ก็ฮอดเที่ยงเบิ่งคักแล้ว ไอ้เด้ลงให้ลุ่มนี่เพาะ ลงให้ลุ่มนี่
มาเด้อแทนเอ้ย
หายเทิงนี่
ตบให้หยา
อีบอย
จะตั้
อีบอยจะบอก
งโต๊ะกูท่านจะสูบยาซะบ่
เราจะกินก่อนนะมันเยอะเราลงให้หยาอะไร
อ้าวง่วงเลย
นั่นกินข้าวเช้านี่เราบ่ลงมาน้ำ
สาวจอยพี่น้อง
เกี่ยวใหญ่แท้ไว้นะ
สาวจอยเกี่ยวข้าวผู้เดียว
นี่คือเกี่ยวตรงนี้เกี่ยว
เฮ้ย บ่ยันผีหลอกบ่เฮ้ยเกี่ยวข้าวผู้เดียว
ยืนตั้งงงงอน
เกี่ยวข้าวผู้เดียวนั่งว่า สู้ไม่สู้ สิแล้วแล้วล่ะเฮ้ย แถวนี้ก็มันยังบ่ได้เต็มให้ แค่แต่หยาบ่หลายปานใดนะเฮ้ย
แม่สวัสดี นึกกี่ครับพี่น้อง
นั่งน่ะ
แทน
อัดหน้าอัดตาได้พี่น้องเอ้ยยันดำ
แม่ นั่งเก็บประเด็นพี่น้องมือพี่น้อง
มื้อนี้นางเกี่ยวผู้เดียวนั่งวะ
แม่ ข้าวก็งามงามพี่น้อง
หญ้าจอยเกี่ยวเขาลูก
คอยเก็บพี่น้องเอ้ย ถ้าพอสิตกเนาะ
นางขยันนางมาแต่เช้าๆพี่น้อง
น้ำหน้าคือการพี่น้องมาแต่ศีรษะน้ำหน้าคือการนางเคย น้ำทาสบารีเป็นน้ำทาน
สบายดีนะแม่ลูกหญ้าจอยบอกเลย
เร็วเร็วสบายดีสบายดี แทงผู้หญิงคนใด
มึงห้ามกลับไปยืนไพ่ทงให้หญ้าจอยหน่อยติลูก
เร็วเร็วเร็วเอามาแทน เดี๋ยวมา
มึงห้ามกลับไปยืนไพ่ทงให้หญ้าจอยเด้อยืนเป็นหมู่หญ้าจอยเด้อ
เริ่มมายังบ่มา เร็ว
อ้าวเจดำบัดคือบ่ถือเกี่ยว
บ่ได้มาเกี่ยวข้าวพี่น้องมาเป็นอันผู้คุม
เอ้ามาสร้างว่าพี่น้องเจดำน่ะบ่ได้เกี่ยวเขามื้อนี้นะว่าซั่น เป็นตาพ่อพามอย่าขึ้นเมื่อเอาลานแท้
เกี่ยงกันแท้เอาอีก
เด็มาเป็นผู้คุมได้พี่น้องมื้อนี้
เกี่ยวเขาแน่เลยนะ
เอาไปนะอีแม่ใหญ่ลูก
คันทำนี่ก็โอ้
โอ้น้องไม้เกี่ยวเขาจะตัดต่ำเลยตี
ทอบข่าวน้ำ
โฟกัสสีสง สีสงน้องไม้
หน้าหานี่มันก็แล้ว
เกี่ยวอีซ่าอีกต่างหากบ่ตัดต่ำปะนั่นก็ได้ตัดยับขึ้นอีก ระวังมันกอมือเด้อ
ของกูโลกเนี่ยเป็น
นั่นแหละ
เอาบ่หน้าให้นะคือบ่ลงมัน ก็คือมาลงให้นี่ก่อน
เอามันจังได้ไล่ให้ก่อน
ฮะ
ในใจกะยังให้ลงไปเกี่ยวให้ใหญ่ผู้แรกก่อนเนาะพี่น้อง
ปากลาสิอยู่น้ำพอบ่ลูก
บักหละสิอยู่น้ำพ่อบ่ลูก
ฮะ
เอานะแม่นะกดหมักไม้น่ะ
เดี๋ยว
เรื่องงานเนี่ยเด้อไหม เอาอันนี้ก็ได้ พี่น้องเอ้ย
วิทย์ให้หยากูจังสีเกี่ยว
มันบวิดแล้วจังหน่อยเขาก็ไปมัดเข่าชุมเจ้าก็เกี่ยวกันสี่คน ไปมัดเข่าซอยเคยหลาพี่น้อง
อย่าปรุงอย่าปรุง อย่าปรุงต่ำร้ายมันมีตอเพื่องอยู่ก็ได้
บ่มีพ้นดอกพี่น้องเอ้ยพ้นในไซเด้ มันหนีไปประเทศอิตาลี อิตาลีอีก มันบ่มาดอกประเทศลาว ยามเกี่ยวเขาหรือยังสิมาอยู่
มาบอยยังว่าเจ๊ดำสิเกี่ยวเขาคนสิมาพี่น้องเอ้ย มันบ่มาดอกพี่น้องเอ้ยว่ามันย่านป้าดำอันมันย่านเจ๊ดำอันหุบผ่อนเขา
แทน หาม มาหามสิอยู่น้ำไผ่มื้อนี่ ฮะ
ซี่ซี่ซี่ ซี่
สิอีพ่อใหญ่ อีพ่อใหญ่แฮงบ่ได้เกี่ยวเขามื้อนี้นะ
ซี่ซี่ โอ้ย
เอ๊ะ
ห้องสิมันลงไว้
โอ้ผ่อนเขา ปงอีสาย ปงลบคืน
แล้วบ่มีตัวเต็มให้บัด มีแต่ตัวครึ่ง
ไปใจดีกับมาเกี่ยวข่าวซอยในเด้อพี่น้องมื้อนี้เป็นวันหยุดซ้ำวันอาทิตย์
เออ
วันจันแดง เพื่อนกูเด้ เพื่อนกูทางไหน
เกี่ยวเขา
เขาค้นเขาวัน
เกี่ยวอะไรกูมาย่องกู
โทรเอาบักแขกอยู่หาบักแขกไปค้นเขา
แล้วถ้าเรากูบ่ไปซอยย่องกูเด้
เขาก็เกี่ยวสองสามมื้อแล้วเขาก็อยากครึ่งเลยแหละ
อืม
มื้อละ10 กว่าให้ ก็มีแต่ยืนแท้ ทั้งแจน่ะ
เยอะ
ว่า
ไม่ต้องรีบจ้ะ
เพราะไปแล้วมันรอ
น้องพี่น้อง
อย่าเพิ่งต่ำนะเด้อใจเชื่อมี
เกี่ยวเขาหยามพากันมีแต่ยืน
โย่ ทางละหัด
แล้วจะละฮับธนาคารออกมาแบบผักเด้อมือฝนตกอันเก้ย
ได้ยินเสียงรถไถนะ
รถไทยน่ะลงแล้วรถไทย
ไปแต่สินนะ
ทะยานพ้นมา
ให้เดียวแล้วนะ
ลงเอาเดียว
ลงมัดเอาอัน โตตะกร้าอันนั้นเด้
ว่า
เพิ่นเอา
มาแล้วแล้วหักกู้บ่เบิด
เพิ่นเอาโตบ่มีหยาอันนั้นเด้
มาแต่ว่าจะสู้แล้วเอาในนี้เดียวนะ
มันบ่ห้ามต้องเฮา มันห้ามก็ได้สุก ไปเมื่อกินหม่ำลูก
วัดไหน
พอน้องแท่นก็เจ็บหัวโตห่อนอีกเลยพี่น้อง เห็นเขาหยาอ้าวมื้อนี้ก็วิทย์คันได้เกี่ยวอลีอลอน่ะมื้ออื่นก็ได้เกี่ยวเขาบ่หยา
เขาเป็นไข่ก็เป็นเลย บงไว้มันคูน มานอนห้องหมอกับไปได้
ฮักก็แล้วให้หนึ่ง ฮักก็แล้วมุกหนึ่งให้นี่นะประมาณหาหมัดนี่แหละพี่น้องต้นดำนะ
ต้นเกี่ยวได้จ้ะนับลูก
ต้นเกี่ยวก็สิได้คันแม่นหมัดผ่อนอลีอลอก็สิประมาณ3ผ่อน
ว้าว
ผู้คุย
มาได้แล้วปีหนึ่งฮะ
เขาเจ้าอัน น้องสาวละนะ เขาก็ได้หอดหกโฉบเดียวนี่
นกสอบไม่เข้าสอบหนึ่ง
เอากะเขา3ให้ครึ่ง
ไม่ใช่
นั่นนะ
โอ้ยให้ก็ให้นั้นบ่นะ
กันให้ไล่ให้เขาอันโน้นพานโหน้ำเลยเนาะ
คือเดือดพาย
ได้ก็ได้แต่ให้ได้ลองน้ำ
3ให้จ้ะ พระเจ้า3ให้
เขาอีว่าเขาว่าได้หกโฉบเขา
เอาไปเปลี่ยนเนาะสอบหนึ่ง
ปูน น้องใจหลาน่ะนั่งเกี่ยวเลยพี่น้องบัดนี้
แต่เมื่อนะ ไหวแค้นได้นั่นบ่ไหว
เอ้าพามกันแนมแต่ลานพี่น้องเอ้ย
มาเปลี่ยนกูในแทนเลย
อ่ะเอาขึ้นเมื่อไหมก่อนเขา ก่อนสิเกี่ยว
มาเอาหัวเกี่ยว
กันขี่แล้วไปห้องกันได้
เอ้า
ห้องตีท่อนแล้วกูห้องเจ้า
บ่ห้องไผทั้งนั้นแล้ว
เออ เอา
เออหน้าที่ไผหน้าที่มันอยู่แล้ว
เออ เอาหน้าที่ไผหน้าที่มันบัดนี้
เอามันหลอน
ในที่สุดพามก็ต้องเกี่ยวข้าวไปเหอะพาม
เกี่ยวข้าวดีกว่า กูก็ล่างเอา กูก็ล่างเอาแต่แทนแหละกูนะ
เกี่ยวข้าวเถอะพามดีที่สุด แดดก็ไม่มี ดีจะตายฝนจะตก
ฝนจมเลยกว่า นี่เบิ่งคุณก็คุมที่ดิน ถ้าฝนตก
มันบ่ตก
มันเป็นอะไรบ่เกี่ยวมันลงมา
ฝนน่ะ
เอาข้อเกี่ยวนี่
อย่าให้มันนะตัวใหญ่ๆนะให้มันเอาตัวนั่นแหละ ระวังกอมือเจ้าของเด้อน้องไหม ไอ้แยมยโสธร แย้มสี่อันนี้มันแย้มสามแย้มสองแย้มสี่
แยมผับตะกะ
แย้มปักเป
เยี่ยมกบ
เกี่ยวข้าวกับเกี่ยวอีซ่าอีกพี่น้องเอ้ย
จะนอนมันก็เกี่ยวเข่าคู่แหละนี่
ไปเดสิเอาไปขี้การเก็บห่วงเขา
คู่ดาว คู่มหาลัยดาวมหาลัย
เป็นอย่างพระเจ้าเรียกหรือเปล่า
เฮ้ยอีลำยองมันเห็ดแต่มันกับพัวมันได้ มันเห็ดหน้าน้องซีโน่นำ เกี่ยวข้าวมื้อแรกก็มืดครึ้ม มันตาสีมาอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย หากมันบ่มาดอกมันทั้งผ้าก็สูงอยู่ เบิดแล้วแหละพ้นน่ะ พ้นแสสีมาตกฮอดเดือน12กระดักกระดอแท้
อ้ำแล้วมันสิมาน่ะ ก็บอกไป ว่าบ่สูงมันบ่มา มันภาพบ่สูงนี่แหละฝนตกน่ะ
ถึงผ้ามันก็สูงอยู่เอาหูได้พัง
ว่าเองภาพสูง
สองคนได้ยินมึงเที่ยงบ่ได้ดอก
มาเกี่ยวทางนี้มันเบิดเพราะเอา อ้วไปทางไหนอีกเลยพามหนึ่งพามนะเกี่ยวเขาขี่ข้านพี่น้องเอ้ย
เย้งานนะ
คันแนวนี้ก็สิได้กินข้าวกับเจียวปลาแดกหั่นแหละ
ว้ายกูกินอยู่ไสโอ้ยเกลือดีกู
วายมันหน่อย
ลาเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สบายดี